เตรียมมาไว้แล้วค่ะนะคะ เราเอามาจากตลาดเนาะตอนเช้าๆก็จะมาเตรียมน้ำซุปกันนะคะ นะคะ เป็นอาหารที่เรา ได้เพื่อ ให้ได้ คุณค่าอาหารเพิ่มขึ้นนะคะ เรายังไม่ได้ เรายังไม่ได้เอาออกจากถุงเลยนะคะ เนาะ นะคะเรายังไม่ได้ เรายังไม่ได้เอาออกจากถุงเลยนะคะ นะคะเรายังไม่ได้ เรายังไม่ได้เอาออกจากถุงเลยนะคะ บะหมี่ที่เราใส่ เก็บไว้ในตู้นะคะ นิ่มเลยเนาะนะคะ เราก็จะใส่เส้นบะหมี่ลงไปนะคะ นะคะใส่เส้นบะหมี่ลงไปนะคะ เราอยากซดน้ำแกงนะคะเพื่อนๆจ๋าอยากซดน้ำแกงแต่เรามีผักข้างเคียงไว้นะคะ แม่เล็กก็ล้างไว้แล้วเนาะผักนะคะนี่เนาะนะคะ เราก็จะใส่เส้นบะหมี่ลงไปนะคะ นะคะใส่เส้นบะหมี่ลงไปนะคะ นะคะเราจะใส่ผักลงไปแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยเนาะไข่ส่วนไข่เราจะใส่ที่หลังนะคะเพื่อนๆได้เตรียมมาไว้แล้วค่ะนะคะ เราเอามาจากตลาดเนาะตอนเช้าๆก็จะมาเตรียมน้ำซุปกันนะคะ นะคะ เป็นอาหารที่เรา ช่วงที่รอเส้นบะหมี่นะคะ เรามาดูผักข้างเคียงเราที่เตรียมไว้เนาะพอ น้ำเดือดนะคะบะหมี่นะคะเราอยากซดน้ำแกงนะคะเพื่อนๆจ๋า อยากซดน้ำแกงแต่เรามีผักข้างเคียงไว้นะคะ แม่เล็กก็ล้างไว้แล้วเนาะผักนะคะ ก็จะมา อุ่นบะหมี่เขาเรียกว่าอุ่นเนาะแล้วก็ปรับปรุงนิดหน่อยเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ ปรับปรุงเพิ่มเติมนิดหน่อยใส่ผักใส่ไข่ลงไปนะก็คงมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูหน้าตาอีกทีหนึ่งเนาะ บะหมี่นะคะไม่ได้ทำเองนะคะเพื่อนๆนะคะ ไม่ได้ทำเองวันนี้นะคะอยากทานก๋วยเตี๋ยวนะคะน้ำซุปที่เราใส่ตู้เย็นไว้นะคะ จะทำบะหมี่ให้เพื่อนๆทานกันนะคะตอนเช้าๆไม่ไม่ได้ทำเองนะคะ อาหารเช้าของแม่เล็กวันนี้นะคะจะเป็น ต้มน้ำซุปบะหมี่นะคะเพราะว่า เราได้ไปเลยนะคะเทลงไปเลยเนาะ สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องบิ๊กมาเธอเล็กหรือช่องแม่ใหญ่เล็กนะคะพาเพื่อนๆมาเตรียมอาหารเช้ากันนะคะก็จะเตรียมไว้ให้เขาด้วยนะคะเป็นบะหมี่ตอนเช้าๆกันเนาะเร่งไฟนิดนึงนะคะ ไฟให้เดือดนะคะนี่ค่ะบะหมี่ที่เราเตรียมมา สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องบิ๊กมาเธอเล็กหรือช่องแม่ใหญ่เล็กนะคะพาเพื่อนๆมาเตรียมอาหารเช้ากันนะคะ อาหารเช้าของแม่เล็กวันนี้นะคะจะเป็น ต้มน้ำซุปบะหมี่นะคะเพราะว่า เราได้ นะคะเราจะใส่ผักลงไปแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยเนาะไข่ส่วนไข่เราจะใส่ที่หลังนะคะเพื่อนๆนะคะน้ำซุปที่เราใส่ตู้เย็นไว้นะคะ จะทำบะหมี่ให้เพื่อนๆทานกันนะคะตอนเช้าๆไม่ไม่ได้ทำเองนะคะ ไปเลยนะคะเทลงไปเลยเนาะ บะหมี่นะคะไม่ได้ทำเองนะคะเพื่อนๆนะคะ ไม่ได้ทำเองวันนี้นะคะอยากทานก๋วยเตี๋ยวช่วงที่รอเส้นบะหมี่นะคะ เรามาดูผักข้างเคียงเราที่เตรียมไว้เนาะพอ น้ำเดือดนะคะบะหมี่นะคะได้ซื้อมาจากตลาดนะคะเพื่อนๆวันนี้ไม่ได้ทำเองเนาะ อ๋อไม่ได้ไม่มีที่วางเนาะค่ะเนาะ นะคะไม่มีที่วางก็คงจะเทลงแล้วนะคะแล้วก็จะใส่ผักลงไปเนาะเพื่อนๆมาทานด้วยกันเด้อมาคะมาทานอาหารเช้าๆกับแม่เล็กนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องบิ๊กมาเธอเล็กหรือช่องแม่ใหญ่เล็กนะคะพาเพื่อนๆมาเตรียมอาหารเช้ากันนะคะอยากซดน้ำแกงนะคะเพื่อนๆจ๋า อยากซดน้ำแกงแต่เรามีผักข้างเคียงไว้นะคะ ค่ะแม่เล็กก็ล้างไว้แล้วเนาะผักนะคะไปเลยนะคะเทลงไปเลยเนาะ นี่เนาะนะคะ เราก็จะใส่เส้นบะหมี่ลงไปนะคะ นะคะใส่เส้นบะหมี่ลงไปนะคะ ก็จะมา อุ่นบะหมี่เขาเรียกว่าอุ่นเนาะแล้วก็ปรับปรุงนิดหน่อยเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ ปรับปรุงเพิ่มเติมนิดหน่อยใส่ผักใส่ไข่ลงไปนะคะ ก็จะมา อุ่นบะหมี่เขาเรียกว่าอุ่นเนาะแล้วก็ปรับปรุงนิดหน่อยเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ ปรับปรุงเพิ่มเติมนิดหน่อยใส่ผักใส่ไข่ลงไปนะคะบะหมี่นะคะไม่ได้ทำเองนะคะเพื่อนๆนะคะ ไม่ได้ทำเองวันนี้นะคะอยากทานก๋วยเตี๋ยวอยากซดน้ำแกงนะคะเพื่อนๆจ๋าอยากซดน้ำแกงแต่เรามีผักข้างเคียงไว้นะคะ ค่ะแม่เล็กก็ล้างไว้แล้วเนาะผักนะคะไปเลยนะคะเทลงไปเลยเนาะ บะหมี่ที่เราใส่ เก็บไว้ในตู้นะคะ นิ่มแล้วนะคะเราก็จะใส่ผักลงไปเนาะเพื่อนๆมาทานด้วยกันเด้อนะคะมาทานอาหารเช้าๆกับแม่เล็กนะคะ อาหารของหลานน้อยด้วยนะคะเพราะว่าแม่เล็กต้องดูแลหลานนะคะก็จะเตรียมมาให้เขาด้วยนะคะเป็นบะหมี่ตอนเช้าๆกันเนาะเร่งไฟนิดนึงนะคะ ไฟให้เดือดนะคะนี่ค่ะบะหมี่ที่เราเตรียมมา เราจะเอาใส่ในบะหมี่กันนะคะ ต้นหอมแล้วก็ไข่ต้มด้วยนะคะอาหารเช้าๆวันนี้เตรียมนะคะเป็น อาหารของหลานน้อยด้วยนะคะเพราะว่าแม่เล็กต้องดูแลหลานได้ซื้อมาจากตลาดนะคะเพื่อนๆวันนี้ไม่ได้ทำเองเนาะ อ๋อแม่เล็กไม่มีที่วางเนาะเนาะ นะคะไม่มีที่วางก็คงจะเทลงบะหมี่ที่เราใส่ เก็บไว้ในตู้นะคะ นิ่มเลยนะคะ น้ำซุปที่เราใส่ตู้เย็นไว้นะคะ จะทำบะหมี่ให้เพื่อนๆทานกันนะคะตอนเช้าๆไม่ไม่ได้ทำเองนะคะบะหมี่นะคะไม่ได้ทำเองนะคะเพื่อนๆนะคะ ไม่ได้ทำเองวันนี้นะคะอยากทานก๋วยเตี๋ยว นะคะเราจะใส่ผักลงไปแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยเนาะไข่ส่วนไข่เราจะใส่ที่หลังนะคะเพื่อนๆบะหมี่นะคะไม่ได้ทำเองนะคะเพื่อนๆนะคะ ไม่ได้ทำเองวันนี้นะคะอยากทานก๋วยเตี๋ยว นะคะเราจะใส่ผักลงไปแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยเนาะไข่ส่วนไข่เราจะใส่ที่หลังนะคะเพื่อนๆ เนาะ แม่เล็กก็จะมา อุ่นบะหมี่เขาเรียกว่าอุ่นเนาะแล้วก็ปรับปรุงนิดหน่อยเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ ปรับปรุงเพิ่มเติมนิดหน่อยใส่ผักใส่ไข่ลงไปนะคะ อาหารเช้าของแม่เล็กวันนี้นะคะจะเป็น ต้มน้ำซุปบะหมี่นะคะเพราะว่า เราได้บะหมี่นะคะไม่ได้ทำเองนะคะเพื่อนๆนะคะ ไม่ได้ทำเองวันนี้นะคะอยากทานก๋วยเตี๋ยว